มาแล้วจ้ะนโยบายสุรารวมไทยสุรารวมไทยที่ไม่ใช่นโยบายสุราเสรีนะเลื่อน TikTok ดูข่าวที่ผ่านสภาของนโยบายสุรารวมไทยของรวมไทยสร้างชาติเนาะ
เป็นครั้งแรกที่เราจะนำสินค้าเกษตรแปรรูปเป็นสุราแล้วให้พี่น้องประชาชนทำได้โดยการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน
กำลังฟังข่าวอยู่ก็มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ นโยบายสุราเสรีก็คือทุกบ้านสามารถทำเหล้าได้ถูกไหมสมมุติว่าหมู่บ้านหนึ่งมี100คนมี20คนต้องการทำเหล้า20คนที่เคยเป็นเพื่อนบ้านกันก็ต่างคนต่างทำแล้วก็มาเป็นคู่แข่งกันเองอันนี้อันที่1อันที่2นะคุณภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งอย่าลืมว่าถ้านโยบายนี้ออกมาเนี่ยมันก็ต้องมีคนผลิตแอลกอฮอล์หน้าใหม่ขึ้นมาถูกไหมบางครอบครัวก็มีประสบการณ์บางครอบครัวไม่มีประสบการณ์ละมึงคุณภาพมันจะเป็นยังไงมึงดูข่าวที่คน ขายยาดองแล้วก็กินเมทานอลแล้วก็ตาบอดไหมถ้าให้เสรีแบบนั้นอะ เคสแบบนี้มันจะเกิดอีกตั้งกี่เคสในอนาคตข้อ3ก็คือจะมีการแข่งขันราคากันแบบไม่ได้แคร์คุณภาพต่างคนต่างทำ ใครลดต้นทุนได้มากกว่าคุณภาพสินค้าแอลกอฮอล์ที่ออกมาในตลาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วคนที่มันจะกระทบก็คือผู้บริโภคถูกไหมสุดท้ายแล้วอะแต่นโยบายสุรารวมไทยนั่นคือให้คนในหมู่บ้านเนี่ยรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นสหกรณ์เพื่อผลิตสินค้าหนึ่งอย่างอันดับแรกเลยคือความสามัคคีถูกไหมคนที่ เป็นเพื่อนบ้านกันมารวมกลุ่มกันทำสิ่งเดียวกันเนี่ยมันต้องเกิดความสามัคคีแน่นอนอันที่สองการผลิตเนี่ยมันจะมาพร้อมคุณภาพเพราะอะไรเพราะมันคือกลุ่มคนมันไม่ใช่ต่างคนต่างทำถูกไหมมันรวมกันเป็นกลุ่มการจะเข้าไปตรวจสอบมันก็ง่ายกว่ารวมเป็นกลุ่มรวมเป็นชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องผลิต ของที่มีคุณภาพออกมาเพราะเขาไม่อยากให้เสียชื่อหมู่บ้านเขาถูกไหมแถมชุมชนไหนที่มีวัตถุดิบในการผลิตเช่นไอ้พวกน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดเนี่ยน้ำตาลอ้อยมันก็เป็นข้อดีในการที่จะเอามาหมักแอลกอฮอล์ถูกไหมเป็นการกระจายรายได้เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ด้วยข้อสุดท้ายก็คือ การรวมกลุ่มกันเนี่ยมันจะมาพร้อมกับคุณภาพของสินค้าราคาแอลกอฮอล์ในตลาดปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะลดลงถูกไหมแต่ลดลงมาในเชิงคุณภาพนะที่เขาคว่ำร่างรัฐธรรมนูญสุราเสรีเนี่ยนั่นคือการออกนโยบายโดยที่ไม่ได้คิดถึงผลกระทบแต่นโยบายสุรารวมไทยเนี่ยเขาคิดถึงผลกระทบในอนาคตแล้ว ไม่เหมือนกันนะจ๊ะหนู